วันนี้จะขอเล่าเรื่องวัดเก่ามีมานาน วัดธรรมพิทักษ์การอยู่บ้านธาตุห้วยเม็กเรา 21 เดือนสองปีพศนาหมู่เฮา2518เจ้าประกาศ
ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก วัดธรรมพิทักษ์ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565
เจ้าอาวาสพระมงคลศิษย์ขอน้อมจิตกราบด้วยใจ พระมหาท่านมีชัยรูปที่สองครองใจมา มีพระธาตุสำคัญยิ่งเพราะเป็นสิ่งเทิดบูชา พระธาตุจำลองมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันกิตติมาคันท่าค่ะ ขอเชิญชวนผู้แสวงบุญทุกท่านมาร่วมงานพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก ประจำปีพ.ศ. 2565 ในระหว่างวันที่ 6 ถึง 15 กุมภาพันธ์ โดยวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 เป็นพิธีบวชชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรม และฟังเทศน์ค่ะ หลังจากวันที่ 10 ถึง 15 กุมภาก็มีมหรสพสมโภชทุกคืนค่ะ จึงขอเชิญชวนชาวพุทธมาร่วมงานพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กบ้านเฮาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ